แล้วทำไงดีอ่ะหม้อไม่มีแล้วอ่ะกระทะก็ไม่มีด้วยอ่ะ
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพ่อทำนี่เอานี่ไปเลยชุบไอ้แพ้อีกแล้ว
ป้าทำหมูกระทะกินกัน
ดีดีหิวข้าวหิวข้าวเย้ได้กินไหนไหนกระทะไหนอ่ะ
เดี๋ยวลูกไปเอาแป๊บนึง
เราได้กินหมูกระทะแล้วเย้
นี่ไง
อ้าวนี่มันหม้อนี่
เอ้าก็เห็นทำหมูกระทะตูดหม้อไง
โอ้โหหม้อมึงดำเงี้ยมันจะแดกได้เหรอเนี่ยตัวเองไม่ถามหาเหรอ
เฮ้ยได้อยู่แล้ว เอาได้อยู่แล้วเห็นเนี่ยแล้วก็ทั้งบ้านเลยมีหม้ออยู่ใบเดียวเนาะก็เนี่ยอันนี้แหละ
โอ้โห มากินมากินมา
มา
กลิ่นหอมนะหมูกระทะเรามากินกันเลยมาเลยมา
หอมใช่ไหม พร้อมยัง พร้อมแล้วก็เตรียมตัว
ใครเอาหม้อแม่ไปไหน
อ้าวชิบหายแล้วแม่มึงทวงหม้อแล้วมึงจะกินยังไงเนี่ย
เฮ้ย ลูกไปคืนก่อนแล้วกัน
รีบไปคืนแม่งเลย
เอามาเดี๋ยวนี้เลย
อ้าวอดแดกเลยทีนี้ทำไงดีอ่ะ
แล้วทำไงดีอ่ะหม้อไม่มีแล้วอ่ะกระทะก็ไม่มีด้วยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อทำนี่เอานี่ไปเลยหมูกระทะฝาหม้อ
<laughs> เอาฝาหม้อกินได้เหรอ
มากินกันเลย โอ้โหมึงไม่รู้อะไรเนี่ยดีกว่าตูดกระทะดำๆตะกี้อีกปลอดภัยกว่าเยอะ
<laughs> เอากินหมูกระทะฝาหม้อใช่ไหม
มาเลยเรามาเริ่มกันเลยไหม
<laughs> เดี๋ยวใส่เนยก่อนนะ
เขียนเลยสิเขียนเลยเขียนเลยนี่
ใส่เนยแทนน้ำมัน
ระวังกระเด็นนะลูก
ละลายแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีครั บ
บ
พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมากินหมูกระทะฝาหม้อแทนนะครับตอนแรกว่าจะกินหมูกระทะตูดหม้อนะครับแม่ทวงหม้อไปแล้วก็เลยเหลือแต่ฝานะครับครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ
Okay.
นี่เป็นไงเสียงเดือดเสียงเดือดเป็นไง
ว้าวน่ากินจัง
ได้จะเล่น
โอ้หอมเลยอะ เราไม่ต้องกลัวว่ามันหยดไปเลยนะครับมันมีร่องอยู่นะ <laughs> ร่องฝาหม้อ โอ้ยมันไหลไปข้างๆ
รูปกับนี่มา รูปกับเนยมา โอ้ได้เยอะกว่าวางพื้นที่ได้เยอะกว่าหมูกระทะทั่วไปด้วยนะเนี่ย ดูดิ ไม่ต้องไปกลัวไหลด้วย
ใช่
ถ้าใครยังอยากกินเหมือนหมูกระทะนี่ slope ตรงนี้ได้นะเห็นไหม เหมือนกระทะไหมล่ะเหมือนไหม เห็นไหมเนี่ยเหมือนไหม เดี๋ยวนะหน่อยนึง
นี่ไงแมงกะพรุน
ลูกคีบขึ้นมานี่เอาแมงกะพรุนไว้ฝั่งนึงเลย
เดี๋ยว
มีไส้กรอกกับเบคอนด้วยนะ
นั่งไม่ได้แล้วนะครับผมต้องยืนแล้วล่ะ อาวุธไป
Okay.
หนูชอบมากเลย
ไส้กรอกมันจะสุกเปล่า
ไส้กรอกจะสุกไหมไม่รู้ว่าต้องลองดูก่อน
หนูช่วยเคลียร์
จ้าแต่ระวังเตานะ
นี่เพราะหนูมีตะเกียบอย่างมาก น่า
มา
น่า
กิน
สุกแล้ว
กินเนอะ ว้าว
เดี๋ยวปูถีบให้ลูก
หนูเอาไส้กรอกกับ
นี่อัน เอาไส้กรอกเหรอ
แล้วก็อันนู้น
เห็นไหมพ่อบอกแล้ว
สุกจริงด้วยอ่ะ
สุกไหมล่ะเห็นเปล่าโธ่
Okay.
หนูน่ากินจังเลย
เพราะว่าพกพาไปสะดวกเวลาไปเที่ยวอ่ะเราแก๊สปิกนิกอันหนึ่งนะแล้วก็ฝาหม้ออันหนึ่งเป็นกระทะได้แล้วสบายเลย
ใช่หรือว่าเอาไปไหนก็ได้
ของเขานี่ใช้อะไรนะตูดหม้อใช่ไหมเราเป็นฝาหม้อ
ระวังร้อนนะลูก
เอาเลยจ้า
เดี๋ยวก่อนเรามีชีสเรามีชีส
หนูชอบชีส
ว้าวมีชีสด้วย
เอาชีสให้หนูได้นะ
จ้า
เพราะหนูชอบชีสเลย
นี่เรามีชีสนะครับ นี่เป็นไงเป็นไงชีสเป็นไงชีสเป็นไงโอ้เป็น
โอ้
หนูกิน
ไง
มีชีสด้วย
ไปก่อนเลย
มีชีสด้วย
ชีสยืด
หนูกินไปก่อนไม่พีเลยนะ
กินก่อนเลยโอเคครับกินได้เลย
Okay.
โอ้ยหอมหอมหอม ถ้าจะมีส่งกลิ่นได้เพื่อนๆโหกลิ่นหอมมากเลยนะ
พี่พี หอมด้วย
หอมด้วยใช่ไหม
หอมจริงเหมือนออกไปจากทีวีเลยเหมือนกินในร้านเลย
โอ้ใช่ไหมอร่อยใช่ไหม ช่วงนี้ออกไปไหนก็เสี่ยงนะครับก็อยู่บ้านหาอะไรทำกินนะครับ
Okay.
นี่เบคอนนะครับ
หรือใส่หม้อเฉย
ใช้ฝาหม้อทำไงลูกนี่เราดัดแปลงเอา โอ้โห
แม่ป๋าบอกแล้วมันทำได้
อืม
หอมอร่อย
เริ่มละลายแล้ว
ชีสอ่ะ โอ้ชีสยืดมากเลย เฮ้ยลูก โอ้โห อือหือ อร่อย
ชีสยืดๆนะครับ สุดยอด
อะไร
อร่อย เบคอนชีสอร่อยมาก รสชาติอร่อยจริงๆ
ชีสยืด
อะไรก็อร่อย
ทำอะไรก็อร่อย อะไรในโลกเลย ใส่เนยเหรอ
เนยจ้ะ
ให้มันไม่ติดกระทะไงลูก ชีสอร่อยไหมชีส
ว้าวชีสน่ากินมาก
ใช่
อร่อยขอบอก สุดยอด ว่ากินไปกินมาอร่อยกว่ากระทะของมันอีกนะ
ใช่
กินอยู่บ้านก็ปลอดภัยนะครับ
Okay.
กินไปเลยอ่ะ ผมลองทำนะครับ หมูกระทะฝาหม้อนะครับ ก็สรุปก็คือกินได้นะครับ อร่อยดีนะ
อร่อยด้วย
กลิ่นหอมๆเลยอ่ะ
เป็นที่นอนเลย
ผมว่าอร่อยอร่อยกว่ากระทะหมูกระทะแท้ๆด้วยนะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากช่องเฮียพีด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันเพื่อนๆติดตามดูนะครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ
ใครเอาฝาหม้อแม่ไป
ชิบหายแล้วแม่มึงถ่วงฝาแล้วเว้ยเฮ้ยตัวใครตัวมันไปเว้ย
ลูกเอาหม้อพ่อเอาฝาอะไรกันเนี่ย